Final round งานแข่ง Pokemon Gym battle นะคะ ระหว่าง deck
ปิติรัตน์ครับผม
กับกับ deck
ชาโก้ครับผม
เริ่มแข่งได้เลยค่ะ
นิวลอนดอน
ใครเริ่มก่อนเหรอนี่เริ่มตัว
เราประกาศ
รวมคนละเลเนสบอล
ไม่สนข้ามแล้วไม่สน ข้ามแล้วไม่สน
ก่อนเลย โอ้ย ระวังล่วงเลยระวังโทรศัพท์ล่วง อ่ะแปะแล้วผ่านเลย
พี่เดียวพี่เดียว อะไรมาเจ๊ได้วะมาเจ๊อะไรแล้วสาระนี่ก็ยาวอะไรเนี่ย ยูจีเฮ้ยเก่ง พูดเลยว่า
เออเปิดตัว
ตีเลยสามสิบ
สามสิบ
เลี้ยงเสาเหนือไม่เล็ก อันเดียวกัน แต่นี่ไม่เจ็บ นี่ไม่เจ็บ ก็ เตอร์มันเป็นของพีจี
หมดแล้ว
ถ้าเสร็จแล้ว
เอาสับเลย
มันมีนี่มันไอ้
ไตหนีฟรี เลมนัสจะสอง เปิดโปร
เสียเวลาไอ้เหี้ยใจบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์ ไอ้จิ้วปาก ไม่ได้เลย ต้องเรา ที่สองแบบก็เปลี่ยน ที่สองแบบไม่ไหน อะไร จะไปฝึกให้เราไม่ดูเลย รักเรื่อง นี้หนึ่งรักหนึ่ง ตอนดังคุณฟองห้าหัว เรียบร้อย ที่สองไปเอาไปเลย
อาปลาสามใบ หมดสภาพ
ไม่ได้
หนึ่งใบ
ไม่ได้ ไม่เหี้ย แกเนี่ยเป็นเพลงอะไรไม่แกโดดไป ไปครับ
ยี่สิบ
ไปเดียวไปไหน
ค่าเลย
เริ่มจั่ว เลมนัสตัวหนึ่ง
ไปเดียวได้
เนสบอล
คนเดียวก็ต่อ งั้นเดินแบบเลย ไปเรียนไม่เรียนอะไร เรียบร้อย
อะไรอ่ะ อ๋อกดเกโนสิก
มีที่สองตัว
ไม่เกิดกี่บอลนะ
ไม่มีอะไรเลย
เอาวงแม่ง ตัวสอง เขาบอกแดง
ของที่อยู่ในเกม
ยังยังยัง
สามร้อย
เล่นเด็กแรกเลยเฮียกูไม่มีประโยชน์
สามร้อย เปิดจากออกเปิดตับ เปิดจากเซ็ต มันเกิดขึ้นมือแล้วไม่ได้ ไม่ได้ มันเกิดขึ้นมือมันไม่ติดจากตัวอยู่
ไม่ทำไมด้วย
ไปไปแล้ว ไม่ตาย
จับตัวตัวนี้จนหนึ่ง หนีฟรีจากลูกโป่ง โดนหมดแล้ว โปรทองสามใบ
มือมีกี่ใบ
หกใบ
พี่ปีสองพันเลย
เอองานวิจัยอ๋อ
เย็บเย็บเย็บ
ใจใจ หรือว่างานวิจัยเขากอง
ไอ้ยูกิไปไหนอะฮะ ยูกิ
เล่นเล่นนี่เป็นปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่สน
ไอ้ใบจู
ไม่สน
เร็ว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 
เปิดดูเปิดดู เล่นเล่นกันไหนเนี่ยคนไทยเล่นภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น
งานวิจัย
อันหนึ่งปีป่ะไม่อยากให้เรา เราเองไม่มี เอานี่ไปทำเลย เท่าไหร่ต่อพันเจ็ดหนึ่งพันหนึ่งตั้งกันไงหนึ่งพันหนึ่งตั้งกันหนึ่งพันหนึ่งเลยเรียกเลย โอเคแบบนี้โอเค เดี๋ยวเลยไปนี่เลย
อะไรอยู่แล้ว
เออเก็บเรื่อยๆ
ตัดเลย
ไปสามซ้อนหรอ
มีอะไร
เฮ้ยในสาวขวา
สองร้อยยี่สิบ
เเช็คก่อนไม่กัน
เหรียญโบนัส
อันนี้
เหรียญโบนัส
ขึ้นสี่ตั้งแต่เกมสอง
เหรียญโบนัส โอ้จบมาแล้ว
บอกแล้ว แค่เสียมือไอ้สัตว์ไลน์นี่มีเลย
ไปเดียวขึ้นเป็นสายเรียบร้อย
แล้ว
แม่
ต้องให้ละหกใบปะ
แล้วผม
จบหมดแล้ว
ใช่
เปปเปอร์
เอาไปเล่น
ไปสามร้อย
ใช่หรอเขาเปิดโอเวอร์ไม่มีเออโอเวอร์มาไม่ใช่กี่แพ้หรอ ร้อยตีอะไรไม่เข้าเลย
ไปเลย
ฉลาด
แล้วก็ อ๋อโอเค
ตกขึ้นมาแล้ว
ตีแล้วครับ
เลย
โอ้ปีครับปีครับ
ไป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 
ออกเกมออกเกม
สองหมื่นสาม
สับเปลี่ยน
ไปไปไป
จวดแล้วนะ
การ
จวดแล้วจวดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเวอร์
สมไทย
นั่นจมูก
แปด สามสองหมื่น
ครับผม
ตัวสอง
ไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
ผ่านเลยครับ
เนสบอล
เจ็ดร้อย
เขาได้มา
ตอนนี้จบเร็วยังนะ
ไม่แพ้ได้ไงเนี่ยเราแพ้ได้ไงเนี่ยพี่ต้องชนะสิ
ว่าเฮียโทรศัพท์ล่วง
ตัดเลย
เอา
ที่ได้เอาที่ไหนดีครับเอาที่ที่นี่ มีสองที่ครับที่นี่กับพระรามหนึ่ง
ยาว
เอาไปให้สุด
สองร้อยยี่สิบ
ไม่โดนจริงวันนี้เลย
ร้อยเก้าที่บอกอยู่
เหรียญโบนัส
จีบี
ใจเย็น
กูลืม ก็ได้เอฟเฟกต์
อยากดูเด็กจังเลยเว้ย เอาเหรียญโบนัสสองตัวเลย
ไม่เชื่อดูได้เลย
เออ
อ๋อใช่
ตอนนี้มันคือหนึ่งต่อสี่
เอาไปฮะ
อันนี้ อันนี้
อืมได้หกใบก็จบแล้ว
ไป อ่ะโคเซตี้เก็บมาใบหนึ่ง
มันเยอะไปมันสู้ไม่ทัน
ไม่มีอะไรกันมาก่อน
ขาดใบหนึ่ง
เฮ้ย
เช็ดได้เหรอผ่านไปแล้ว
บอสเอาคิดเกมมา
เออโอเคจบ
ตีห้าใบ
เออผ่านไปแล้วเช่น
ไม่รู้
สองใบสุดท้าย
มันสู้ไม่ได้อะมันมันตามไม่ทันอยู่แล้ว
เนี่ยดูนี่ผ่านไปแล้วยังเช็ดได้
ขอบคุณมากครับ
แหมไม่ต้องเลย มันตามไม่ทันอ่ะมันแพ้ซาโปะมันตีแรงไป
นี่ครับ
เฮ้ยกลางลิฟต์ด้วย
เออกลางลิ้นอีก เดี๋ยว